สน.เร่งโรงงานน้ำตาลส่งเอกสารก่อน ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ล่าช้าชาวไร่อาจชวดเงินช่วย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการตาม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้bao chon ทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตามที่พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับก็รู้กันเรื่องโครงการเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดนะครับ ประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนั้นนะครับตอนนี้นะครับก็ถึงลำดับงานที่สำคัญนะครับ ที่ทางสอนอนั้นเร่งทางโรงงานน้ำตาลนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับให้รวบรวมเอกสารต่างๆข้อมูลนะครับส่งเข้าส่วนกลางโดยเร็วนะครับ อย่าได้ล่าช้านะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดสะอาด ปีการผลิต หกสิบสามทับหกสิบสี่ นั้นไม่ต้องยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือ แต่หากยังไม่ได้ส่งเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัตรชาวไร่ที่จดทะเบียนกับสอนอนะครับสำเนาหน้าสมุดบัญชีออมทรัพย์ธกส อาจจะได้รับสิทธิ์ล่าช้าหรืออาจจะไม่ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลืออ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันอ้อยนะครับหาก ส่งเอกสารล่าช้านะครับ ก็อาจจะได้รับ เงินล่าช้าหรืออาจจะไม่ได้รับสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่า ปีนี้นะครับสำนักงบประมาณให้งบประมาณมาจำกัดนะครับให้งบประมาณ ในด้านนี้มาจำกัดนะครับไม่มีเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับสำหรับงบประมาณที่ทางสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังนะครับให้มานะครับ ถ้าหากข้อมูลที่ส่งไปเท่าไหร่ สำนักงบประมาณก็จะ อนุมัติมาเท่านั้นนะครับ ถ้าหากส่งล่าช้าหรือตกหล่นล่าช้าทีหลังนะครับก็อาจจะชวดเงินตรงนี้นะครับดังนั้นทางสอนอจึงเร่งนะครับเร่งโรงงานน้ำตาลและหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับตามลำดับงานนั้นคณะทำงานควบคุมการผลิตประจำโรงงานน้ำตาล มีตัวแทนชาวไร่นะครับมีสบน โรงงานนะครับต้องลงนามบนหนังสือรับรองจำนวนชาวไร่ที่ส่งอ้อยสดปริมาณอ้อยสดคุณภาพดีและมีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือรวมทั้งจำนวนเงินส่งเป็นเอกสารให้สบนเขต สบนเขตจะส่งต่อสบนส่วนกลาง สบนส่วนกลางเสนอต่อสอนอภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบสี่ นี้นะครับซึ่งเป็นงานที่เร่งด่วนนะครับที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนหากล่าช้านะครับ ก็จะตกหล่นนะครับสิทธิ์ของพี่น้องชาวไร่อ้อยก็อาจจะ ไม่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับสำหรับงานในลำดับถัดไปทางสอนส่วนกลางจะส่งข้อมูลต่อไปยังสำนักงบประมาณเพื่อเตรียมและจัดเงินช่วยเหลืออ้อยสด และให้ทางธกสโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ หาก เร็วก็ประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับหากช้าก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับอยู่ที่ว่าสำนักงบประมาณจะทำงานรวดเร็วขนาดไหนนะครับจะทำงานได้รวดเร็วหรือจะล่าช้านะครับก็อยู่ที่สำนักงบประมาณนะครับและอยู่ที่โรงงานน้ำตาลนะครับว่าจะส่งเอกสารนั้น พร้อมทันหรือไม่กับ deadline ที่สอน ได้เร่งไว้นะครับ ซึ่งเงินช่วยเหลืออ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันนั้นเป็นสิทธิ์ของชาวไร่อ้อยที่จะได้รับนะครับภารกิจเจ้าหน้าที่โรงงานน้ำตาลและเจ้าหน้าที่สบน ต้องช่วยอำนวยความสะดวกเท่านั้น หากถูกเรียกรับผลประโยชน์ให้แจ้งผู้บริหารโรงงานน้ำตาลหรือแจ้งสอนส่วนกลางได้เลยนะครับงานนี้นะครับ คือสบนนะครับที่ประจำอยู่โรงงานน้ำตาลและเจ้าหน้าที่โรงงานน้ำตาล จะต้องอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับในการรวบรวมเอกสารต่างๆนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกรับผลประโยชน์จากพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับหากมีการเรียกรับผลประโยชน์ ก็ขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อยแจ้ง ทางผู้บริหารโรงงานน้ำตาลหรือสอนส่วนกลางได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ให้เข้าใจนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับกับ deadline ของเงินช่วยเหลือ ที่ยังไปไม่ถึงไหนนะครับและยังต้องรอสำนักงบประมาณอีกนะครับว่าจะทำงานให้รวดเร็วขนาดไหนนะครับก็ การคาดการณ์นะครับก็น่าจะเป็นปลายเดือนมิถุนายนนะครับ หากล่าช้าก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ